โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับ มีนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบหก คน นำโดยท่านดรสาวิตรี สิทธิชัยการ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปราสาท ปราสาทพิทยาครับ โรงเรียนวัดปราสาท ปราสาทพิทยา ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน สาม ด้านดังนี้ครับ
ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้แต่งตั้งคณะทำงานและมอบหมายงานอย่างชัดเจน พิจารณาบริบทของสถานศึกษาเพื่อกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา ศึกษาวิเคราะห์และนำผลการประเมินที่ผ่านมาใช้ในการวางแผน กำหนดโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการพัฒนาของสถานศึกษา เสนอแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ กำหนดแนวทางการดำเนินงานปฏิทินการนำสู่แผนปฏิบัติการที่ชัดเจน สอง การนำแผนสู่การปฏิบัติ มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการในกรอบระยะเวลาที่กำหนด จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน สาม การติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยใช้เครื่องมือการติดตามการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรม มีการติดตามผลการดำเนินงานโดยการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง มีการเปรียบเทียบผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีการเปรียบเทียบผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีการเปรียบเทียบผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีการทดสอบการอ่านเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น มีการนำแผนพัฒนาการอ่านเขียนระดับโรงเรียน และจัดทำแฟ้มระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล สี่ การนำผลการติดตามไปปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ได้สะท้อนผลการติดตามให้ผู้มีส่วนร่วมกับโครงการหรือกิจกรรมรับทราบ นำผลการประเมินโครงการหรือกิจกรรมไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป มีการเผยแพร่ผลการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทราบ เผยแพร่ผลการดำเนินโครงการหรือกิจกรรม ที่เว็บไซต์โรงเรียนหรือเฟซบุ๊กของโรงเรียน
ด้านที่สอง ด้านกระบวนการการจัดการเรียนรู้ การวางแผนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการวางแผนโดยใช้ พี แอล ซี ทู ร่วมกับ ดี แอล ที วี วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มีการวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะยาว การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนจัดบรรยากาศห้องเรียนให้ส่งเสริมความสามารถในการเรียนรู้ของนักเรียน และจัดอุปกรณ์ในการรับสัญญาณทางไกลผ่านดาวเทียม New ดี แอล ที วี ที่พร้อมใช้งาน อิงการเรียนการสอนให้ตรงกับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนต้นทาง โดยจัดตารางสอนให้ตรงตามตารางออกอากาศของโรงเรียนต้นทาง ใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี ทู ร่วมกับการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม พี แอล ซี พี ตัวแรก Problem Solving โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการคิดแก้ปัญหาของนักเรียนในชั่วโมงสเต็ม ซึ่งเป็นวิชาเพิ่มของชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยเน้นการใช้กระบวนการแก้ปัญหา สี่ ขั้นของจอห์นโพลยานักคณิตศาสตร์ ขั้นที่ หนึ่ง การวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา ขั้นที่ สอง การวางแผนในการแก้ปัญหา ขั้นที่ สาม การดำเนินการแก้ไข และขั้นที่ สี่ การตรวจสอบและปรับปรุง R Lesson Learned ส่งเสริมให้นักเรียนมีการสะท้อนคิดด้วยการถอดบทเรียนในสิ่งที่ตนเองได้ปฏิบัติหรือรับรู้มา โดยการถอดบทเรียนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้นและสาเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้น C Concept Mapping ครูทุกชั้นใช้สื่อการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม New ดี แอล ที วี เป็นตัวเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนทำแผนผังความคิด หลังจบการเรียนรู้ในแต่ละเรื่อง เพื่อเพิ่มศักยภาพการทำงานของสมองทั้งสองซีก ให้ทำงานประสานกัน พี แอล ซี ตัวที่สอง เป็นกระบวนการของครู Professional Learning Community การติดตาม ตรวจสอบ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้น วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลายตามสภาพจริง นำผลการประเมินผู้เรียนไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น การปรับปรุงแก้ไข มีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และนำข้อมูลย้อนกลับจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาปรับปรุงและพัฒนา
ด้านที่ สาม ด้านผู้เรียน หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร โรงเรียนได้จัดทำนวัตกรรม Best Practice การพัฒนาด้านการอ่านเขียนภาษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบฝึกอ่านเขียนคำพื้นฐาน โดยอิงจากแผนการพัฒนาการอ่านเขียนของโรงเรียน นักเรียนสามารถใช้ภาษาถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความรู้สึก และเลือกรับข้อมูลข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ สอง ด้านความสามารถในการคิด นักเรียนสามารถเปรียบเทียบข้อมูล โดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ ผ่านกระบวนการ พี บี แอล มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และออกแบบชิ้นงานเป็นของตนเอง สาม ด้านความสามารถในการแก้ปัญหา นักเรียนเรียนรู้การแก้ปัญหาผ่านรายวิชาสเต็มศึกษา และรายวิชาวิทยาการคำนวณ สามารถวางแผนในการแก้ปัญหา และอธิบายการแก้ปัญหาได้ สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมเรียนรู้วิถี การทำผ้ามัดย้อมภูมิปัญญาท้องถิ่น และกิจกรรมปลูกผักสวนครัวภายในโรงเรียน ห้า ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี นักเรียนเลือกใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ และสามารถใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหา
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอการประเมินพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ของโรงเรียนวัดปราสาท ปราสาทพิทยา ขอขอบพระคุณค่ะ